ถ้าพร้อมก็ สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่าน วันนี้ กองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอเรียนให้ทราบความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีต่างๆใน อำนาจของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ซึ่งเป็นที่สนใจ ของสังคมและสื่อมวลชน โดยขออนุญาตนำเรียนความคืบหน้าใน3เรื่องด้วยกัน เรื่องแรก ตามที่ได้ปรากฏข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับ คดีขายถุงยาง ถุงมือยาง ระหว่างนักธุรกิจต่างชาติ แล้วก็เกิดข้อพิพาทกัน โดย ผู้เสียหายในคดีดังกล่าวนั้น เป็น ผู้ต้องหาในคดี ร่วมกันเรียกค่าไถ่ แล้วก็ร่วมกันพยายามฆ่า ในพื้นที่ของสน.ทองหล่อ ซึ่งคดีดังกล่าวมีการแจ้งความดำเนินคดีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2564 แล้วก็มีข้อสงสัย จากสังคมว่า คดีดังกล่าวนั้น ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานไม่ทัน ทำให้อำนาจการควบคุมตัวของผู้ต้องหานั้น หมดไปแล้วก็ทำให้ผู้ต้องหาเป็นอิสระและเดินทางกลับประเทศไปนั้น กองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้ทำการตรวจสอบในเรื่องดังกล่าวแล้ว ขอเรียน ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบว่า คดีดังกล่าวนั้นสน.ทองหล่อได้รับแจ้งดำเนินคดีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมา โดยมีผู้ต้องหาที่ร่วมกระทำความผิดในคดีนี้ จำนวน 23 คน พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวน แล้วก็สั่งฟ้องผู้ต้องหาส่งสำนวนไปยัง พนักงานอัยการเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม อย่างไรก็ตามเมื่อพนักงาน อัยการได้พิจารณาสำนวนดังกล่าวแล้ว มีประเด็น2ประเด็นที่พนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการเพิ่มเติม นั่นก็คือประเด็นแรกนั้น เกี่ยวกับ อำนาจ ของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเนื่องจากกระทบกับอำนาจในการฟ้องคดีต่อศาล เนื่องจากว่าในคดีดังกล่าวนั้นอาจจะมีการกระทำบางอย่างที่ กระทำความผิดนอกราชอาณาจักร และถ้าหากเป็นคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรนั้น พนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบ ก็จะเป็นอัยการสูงสุด เพราะฉะนั้นตรงนี้จะกระทบกับอำนาจในการฟ้องคดีของพนักงานอัยการต่อศาล จึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นจะต้องให้ได้ข้อยุติว่าการกระทำดังกล่าวนั้น การกระทำเป็นความผิดที่เกิดนอกราชอาณาจักรด้วยหรือไม่ ในประเด็นที่2พยานที่พนักงานสอบสวนได้ทำการสอบปากคำนั้น มีพยานบางปากที่อยู่ต่างประเทศ และการสอบปากคำเนื่องจากสถานการณ์ของโควิด จึงมีการสอบปากคำผ่าน video conference ตรงนี้พนักงานอัยการก็ ให้พนักงานสอบสวนได้ดูเนื่องจากอาจจะกระทบกับความน่าเชื่อถือ น้ำหนักของพยานในชั้นศาล จึงให้พนักงานสอบสวนนั้น ได้ เชิญพยานมาเพื่อทำการสอบปากคำใหม่ อย่างไรก็ตามในช่วงดังกล่าวนั้นเป็นช่วงสถานการณ์ของโควิด พยานก็ไม่สามารถที่จะเดินทางมาให้ปากคำได้ ประกอบกับ การฝากขังผู้ต้องหาอำนาจในการควบคุมตัวผู้ต้องหา ในเรื่องของการฝากขังนั้น จะครบภายในวันที่ 9 สิงหาคม 2564 เพราะฉะนั้นเมื่อถึงวันที่ 9 สิงหาคม 2564 หมดอำนาจการควบคุมตัว ศาลจึงได้ปล่อยตัวในส่วนของผู้ต้องหาไป อย่างไรก็ตามครับกรณีดังกล่าวนั้นมิได้หมายความว่า กระบวนการสอบสวน กระบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายในกระบวนการยุติธรรมนั้นเสร็จสิ้นลงไป แล้วก็ผู้ต้องหานั้น หลุดพ้นจากความผิดไม่ การดำเนินคดียังสามารถดำเนินคดีได้ เมื่อพนักงานสอบสวน สามารถทำการสอบปากคำ พยานที่อยู่ต่างประเทศซึ่งณขณะนี้ หมดสถานการณ์โควิด พยานก็จะเดินทางมาในเดือนพฤศจิกายนนี้ และ ให้ได้ข้อยุติแล้วว่าการความผิดดังกล่าวเป็นความผิดที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร หรือในราชอาณาจักร อำนาจ ของพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเป็นใครตรงนี้ได้ข้อยุติแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะพนักงานสอบสวนก็สามารถที่จะ เชิญตัวในส่วนของผู้ต้องหา มาเพื่อ ส่งให้กับพนักงานการเพื่อส่งฟ้องต่อศาล ให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ตามครับกรณีดังกล่าวนั้นท่านผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาลก็ให้ความสำคัญ ก็จึงได้มอบหมายให้ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 5 นั้น ลงไปทำการตรวจสอบว่าการดำเนินการดังกล่าวนั้น ในพนักงานสอบสวนมีความบกพร่องอย่างไรหรือไม่ ซึ่งถ้าหากบกพร่องก็จะมีการดำเนินการทางปกครองตามอำนาจหน้าที่ต่อไป นี่เป็นประการแรกที่ขอนำเรียนให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ในเรื่องที่2ครับ ในเรื่องกรณีของคดีพยายามฆ่าในเขตของสน.ดินแดง ซึ่งเป็นกรณีที่น้องอายุ 15 ปี ถูกยิงที่บริเวณลำคอ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บทำการรักษาซึ่งเหตุเกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2564 ที่ผ่านมานั้น และต่อมา ในส่วนของเจ้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ นั่นก็คือในแบงค์แล้วก็มีการดำเนินคดีฝากขังต่อ ศาลไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมาในวันนี้ทราบว่าในส่วนของ น้อง ได้เสียชีวิตลง นะครับเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนก็จะต้อง ออกหมายเรียก ผู้ต้องหาคือในแบงค์มาแจ้งข้อหาเพิ่มเติม นั่นก็คือจะต้องเปลี่ยนจากข้อหาพยายามฆ่า เป็นกรณีของการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เรียนยืนยันว่าเจ้าที่ตำรวจก็จะต้องดำเนินการเพิ่มเติมต่อไป ในประการที่3ครับที่อยากจะ เรียนย้ำเตือนกรณีของการชุมนุมที่ผ่านมา จากการดำเนินคดีเราพบว่า มีผู้ต้องหาที่ กระทำความผิด ต่างกรรมต่างวาระก็คือ หลายวันซึ่งณขณะนี้ครับพนักงานสอบสวนได้ทำการพิสูจน์ทราบ ตัวบุคคล และ ทราบตัวผู้กระทำความผิดแล้วมีบางคนครับกระทำความผิด ถึง10คดี7คดี5คดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ ย้ำเรียนยืนยันว่าการดำเนินคดีนั้นเมื่อส่งฟ้องต่อศาลแล้วถือว่าเป็นความผิดต่างกรรมต่างวาระ เพราะฉะนั้น อาจจะเป็นข้อพิจารณาของศาลในการที่จะ เพิ่มโทษ ได้นะครับตรงนี้ก็ขอย้ำเตือน กรณีของผู้ที่จะมาร่วมการชุมนุมโดยผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้าท่านมาทำการชุมนุมโดยผิดกฎหมายท่านออกมาวันที่1ก็ถือว่าเป็นความผิด1กระทงมาวันที่2ก็ผิดอีก1กระทงเพราะฉะนั้นจึงขอ แจ้งย้ำเตือนว่าขอให้ผู้ที่จะเข้ามาร่วมในการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย ขอให้ได้ตระหนักตรงนี้เนื่องจากว่าท่านจะต้องถูกดำเนินคดี เพิ่มเติมทุกครั้งที่มาร่วมทำการชุมนุมแล้วกระทำผิดกฎหมาย ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ขออนุญาต นำเรียนความคืบหน้าในคดีต่างๆจำนวน3เรื่องให้กับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้รับทราบเพียงเท่านี้ครับ ครับไม่ทราบว่า พี่น้องสื่อมวลชนมี ข้อสงสัยสอบถามประการใดไหมครับ
เคสของ
ก็คือ
จับมือร่วมใจกัน รวมเป็นหนึ่งเดียว สู้อิทธิพลคนทำผิดผูกมิตรคนดีดุเชือก